ครับ สนุกสนานกันบ้างแล้วกันนะฮะ ยืนนะระวังเป็นเส้นเลือดขอดเราต้องขยับร่างกายนิดนึงนะฮะเป็นเซลลูไลท์ด้วยนะครับ หลายคนนี่ยกกล้องเยอะ สั่นไม่ได้นะสั่นไม่ได้นะเนี่ย จากคนสองคนจากใจสองใจเพิ่งจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลา ค่อยๆศึกษากันไป มันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างจะช่วยมารู้ใจกันไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทาง ก็อาจมีบางที่ทำเธอเสียใจก็อยากจะขอโทษทีวันนี้ฉันเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรให้มากเกินไปได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติ คนไหนที่ไม่เคยรัก มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจก็ทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว Yeah. โกรธกันนิดหน่อยก็พอเข้าใจแต่อย่าให้มันมากไปจะเป็นเรื่องใหญ่เส้นทางความรักยังไกล ดีกันได้ไหมยังไงก็รักเธออยากจะขอโทษทีอันนี้วิดีโอป่ะฮะ มือใหม่อยากให้เธอนั้นมั่นใจยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานคนนี้ต้องออกกล้องมาเยอะ อดทนนิดนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดไม่ธรรมดาพี่สุดหล่อพี่สุดหล่อ มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว เอาละครับวันนี้ทั่วถึงนะฮะทั่วถึงทุกคนนะครับ บ๊ายบายนิดนึงนะฮะอ่านี่ถ่ายทอดสดถึงทางบ้านด้วยนะครับเนี่ย โอ้ อะไรครับอันนี้หนีหนีหลานมาป่ะเนี่ยจะขอโทษทีวันนี้ผมเป็นก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ เราสุดท้ายช่วยกันได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักคงไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจก็ทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักมันข้างหน้า ให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่รักเป็นธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวเข้าใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว โอ้ อย่าลืมให้เครดิตผมด้วยนะฮะ มันอาจจะหวานจะคมจะทุกข์และสุขใจอดทนอีกนิดดีไหมเพราะรักมันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติของชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่รักเป็นธรรมดาเชื่อว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวใจกันไปสปาชาสักวันคงหุ่นดี โอ้โอ้โอ้ สักวันจะหุ่นดี ไม่มีเซลลูไลท์ไม่มีไขมัน โอ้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  โอ้อ่ะ กว่าจะจบได้ แสบไปหมดแล้วเนี่ยข้างๆอันนี้ครับก็สามเพลงวันนี้นะครับจัดไปนะฮะให้หายคิดถึงกัน นะครับขอเชิญ พิธีกรนะขอเสียงให้พิธีกรหน่อยครับนะฮะ
คุณต้นเอ
พี่ผม
เอฟ ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขออนุญาตยืนมุมนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอให้ตึ๊กตั๊กประกบคู่กับต้อนนะผมไม่อยากไปเที่ยวรัศมีของต้อนเลยนะฮะ
ดีแล้วผมไม่อยากเทียบพี่เหมือนกันครับ
คุณขาวเกินไปป่ะฮะ
ไม่ขาวเลยครับไฟมันส่องครับ
โอ้ยฮะโอ้โหสุดยอดเลยวันนี้ต้นมามีคนแบบแฟนคลับมาตามมาเต็มเลย
ครับผม ครับผม
แฟนคลับเยอะมากแฟนคลับเยอะมาก
นะฮะ นี่ใครใครมาไกลสุดฮะบอกผมหน่อย ใครมาไกลสุด
ด้านนี้มาจากจังหวัดอะไรคะเขตไหนเอ่ย
แน่ใจเหรอ
คุณพี่บอกบ้านอยู่แถวนี้แหละ
เอาเอาเอาไม่ไกลเลยนะ
ยังไงยังไง
มีใครมาไกลไหมฮะไม่มีเลยอ๋ออยู่แถวพระรามสามหมดเลยเหรอ
อย่าถามว่าใครมาไกลดีกว่าถามว่าใครโดดงานมาบ้างดีกว่าไม่มีวันนี้เอาวันนี้วัน
โอ้ยเยี่ยมเลย ไม่มี
วันนี้วันเสาร์
เอาวันนี้มันหยุดวันนั้นหยุดอยู่
มันหยุด
อ่
แล้ว
โอเคโอเค
านะเดี๋ยวให้คุณต้นนะคะทักทายแฟนคลับ
หยุดแล้ว
เอ เอฟ นิดนึง
ก็สวัสดีทุกคนนะครับอ่าช่วงนี้ผมมาค่อนข้างหาตัวยากนิดหนึ่งนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้อัพค่าตัวครับค่าตัวแพง
เอาจริงเหรอฮะ
ฮะค่าตัวแพงล้อเล่นล้อเล่นผมมี
เอาค่าตัวด้วย
งานราชงานหลวงเยอะครับก็เลยเลือกรับงานที่ค่อนข้างที่จะตรงกับตัวเอง
งานบวชล่ะ
อ่าฮะ
ใช่งานนี้เหรอ งานนี้เหรอคะตรงกับตัวเอง
อะไรนะครับ งานนี้เลยครับใช่เพราะว่าหุ่นดีไงหุ่นดี
เอ
โอ้
อ
ย
คุณมั่นใจมาก
คุณต้นแอบถามนิดนึงแล้วกัน
เออเออ
ผอมผอม
แอบถาม
เออเออ
ผอม
นิดนึงแล้วกันนะคะมาที่บูธสปาชาเนี่ย
ครับ อ่า
สมมตินะให้เลือก ระหว่างผู้หญิงสวย
ครับกับ
สวยมากเลยนะสวยเหมือนพี่เลย
กับ
เอ
อ่า
อเดี๋ยวด้านนี้เคว้งรองเท้าขึ้นมา
ได้ได้
กับผู้หญิงหุ่นดี กับผู้หญิงหุ่นดี
หุ่นดี
เออ เออ
รูปร่างดีแต่ไม่สวยมากเลือกใคร
เออ เออเอาเดี๋ยวก่อนถ้าสวยมากแต่รูปร่างไม่ดีใช่ไหม
ถูกต้อง
เออ
สวยมากแต่เพลงเอางี้
คือเอางี้ดีกว่าคือหน้าเวลานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
หน้าสวยมากแต่พอลุกปุ๊บโอ้
จ้ะ
my god มังกรพันตัวเลยอะ
โอ้ยน่ากลัว
ใช่ป่ะ
เลือกได้ละเลือกได้ละ
อ่าอ่าอ่า
อ่าคุณเลือกอะไร
กับผู้หญิงที่ไม่สวยมากแต่รูปร่างดี
เลือก
perfect เลิศ
เลือกคนที่ สวยมาก
ทำไม
ทำไมอ่ะ
แต่รูปร่างไม่ดีเดี๋ยวก็พามาสปาชาแล้ว
โอ้ อ่ะปรบมือปรบมือ
เพราะว่าถ้าเกิดหน้าไม่ดีเนี่ยไปทำเยอะต้องพาไปเกาหลีอีกหลายอย่าง
ไม่ โอ้ใช่ไหมใช่ไหม
อีกอีก
SparSha ช่วยได้นะ
อีกอีกหลายจุดอีกหลายจุดมันมันต้องโมเยอะไม่ดีเอาเอาหน้าสวยไว้ก่อน
อ่ะ แม่ ทำไมเป็นคนน่ารักแบบนี้
ครับผม
ให้กำลังใจพี่ฝั่งนี้มากเลย
เขาเป็นคนเก่งเนี่ย อ่ะ
แน่นอนฮะ
มาพามาสปาชาติดีมาตอน
เดี๋ยวแต่ แต่ฝั่งนี้รูปร่างดีหมดเลยนะ
ยังไงยังไง
ยกเว้นป้ายไฟด้านหลังน่ะ
ทำไมฮะ
โอ้โห อันนี้นี่ขนาดป้ายเท่ากับตัวเลยนะ
เขาเขาใส่เป็นชุดแบบทำให้ดูตัวตัวท้วม
อ๋อ
มัสคอต
ใส่ชุด
ใช่
เอาคือแนวมัสคอต
เกราะเอาไว้เหรอ
จริงๆจริงก็เพียวมากกว่านี้
โอ้พี่เขายิ้มเลย
ครับผม
ตอนเห็นมาแล้วเหรอ
โอ้ยจะรักจะรักต้น
เห็นแล้ว
เอ๊ะ
เขาเคยใส่แบบชุดรัดรุดรัดรูปนะครับโอ้โหสุดยอดคนนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
สุดยอดอ่ะต้น
พี่ตากล้องคนนั้นก็เหมือนกันอันนี้เป็นชุดแบบ
ยังไงยังไง
ไหนไหนคนไหนคนไหน
ให้ดูอ้วนนะเนี่ยพี่ตากล้องคนนี้จริงๆเขาซิกแพคนะครับเนี่ยคนนั้นนะ
อ่ะ ค่ะ ซิปแพคหรือวันแพคตอนเอาดีๆเอาดีๆ
<laughs> ผมล้อเล่นผมล้อเล่นครับครับ
ต้นต้นมีวิธีในการดูแลรูปร่างร่างกายยังไงเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่งานเยอะมากคือถ่ายละครถ่ายละครเดินแบบมิลานอิตาลีต่างๆเดิน
อ่ะ
ง่ายๆโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอไม่ขนาดนั้น
ได้ยังไงดูดูแลสุขภาพยังไงฮะ
ค่ะ
ง่ายเลยครับก็คือไม่กิน
ฮะ
ฮะ
ไม่กินครับอย่างเดียวเลยเพราะว่าสาวๆส่วนใหญ่ที่ไม่ต้องสาวๆคนส่วนใหญ่ที่
เออ เออ
ที่คิดว่าตัวเองเฮ้ยทำไมกินแล้วอ้วนก็เพราะกินไงถึงอ้วน
อืม
อ่ะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่กินเยอะเนี่ยมันก็ไม่อ้วนหรอกก็คือคุมคุม
อ๋อก็คือว่าให้ดูพอประมาณ
อ๋อควบคุมอาหารเอาแบบพอดี
ครับยิ่งบางคนรู้ตัวว่าเริ่มอายุขัยค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยกินเข้าไปแล้วระบบเผาผลาญไม่ค่อยดี
ตอนว่าพี่ฝั่งนี้เขาทำไม
ไม่ได้ว่าใครเราเรามองไปทั่ว
แต่แต่ผมรู้สึกเหมือนว่าทุกทุกคำพูดที่ไปเนี่ยพี่ฝั่งนู้นจะรับหมดเลยนะ
น่ารักน่ารักแฟนคลับแซวเล่น
ๆ
คือต้นต้นไม่ได้บอกใครนะแต่พี่ฝั่งนู้นจะบอกฉันเหรอฉันฉัน
นะ บางคนก็ต้องบางแต่บางคนเขาดูแลสุขภาพไงอ่าครับผม
เอาเรื่องสุขภาพด้วย
จ้ะนะ
ใช่ไหมออกออกกำลังกายไหม
บ้าง
มีเวลาไม่เอ่ย
บ้าง
ครับมีครับมีมีบ้างครับ
ค่ะ มีบ้างเป็นแบบลูกหรือแบบหลานตอน
ครับ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะออกกำลังกายเหรออ๋อฟิตเนสฟิตเนสนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะมากับ
ฟิตเนสฟิตเนสฟิตเนส โอเค อ่า
เออ
SparSha Slimming Center ฉลองครบรอบสิบปี SparSha อยากให้ต้อนนะเชิญชวนสาวๆหนุ่มๆนะคะณที่ตรงนี้เนี่ยดูแลสุขภาพกันนิดนึง
ครับ เออ
ก็ช่วงนี้ครับโลกมันร้อนครับอาหารการกินมันก็ทำให้มีสารระบบอะไรที่มันเข้าร่างกายเราทำให้
แล้ว อ่ะ
ไม่ดีเยอะ
อ้วนบ้างไม่ดีบ้างเป็นมะเร็งบ้างฉะนั้นเรื่อง
จ้ะ
เออ
สุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะมี
อ่ะ
ครับ
เงินขนาดไหนก็ซื้อสุขภาพไม่ได้นะครับฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะออกกำลังกายหรือว่าถ้าเกิดอยากจะแบบออกกำลังกายมันเหนื่อยเรามาปรึกษานี่ได้สปาชาได้ก็ได้นะอ่า
ครับผม เยี่ยมมาก
อ๋อ
สุดยอดเลย
เผื่อจะมีคอร์สแบบว่ารวบรัดให้เราเต่งตึงได้
เอาไหมอ่ะสี่พันน่ะเดี๋ยวแจกให้เลย
ฮะ ตะกี้ผมมีเครดิตแต่ผมไม่อยากแย่งคนอื่นข้างหน้าเขาผมอยากจะวิ่งมาเอาเหมือนกันนะฮะ
<laughs> เออนะครับอ่ะโอเคนะครับตอนนี้ก็อยากให้ต้นนะครับผมฝากผลงานดีกว่านะฮะ
ก็ช่วงนี้นะครับก็เรียนไปด้วยครับทำงานไปด้วยก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆนะครับยังไงก็ยังคิดถึงกันเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเกิดลืมกันไปแล้วเราก็มาทำความรู้จักกันใหม่ก็ได้นะฮะไม่ลืมใช่ไหมครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีน้องนัททิวมาด้วยใครที่อยู่แถวนี้อยากมาฟังเพลงหรือว่าอยากจะมาปรึกษาหรือว่าอยากจะมา
ค่ะ
ครับ
ดูแฟชั่นโชว์ก็จะมีให้ดูด้วย
โอ้โหนี่ถ้านัททิวมาผมยืนอย่างนี้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหคุณเอ้ยนัททิวนี่ผิวพรรณเขานี่ ต้นขาวนัททิวเดี๋ยวดูนัททิวเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณดูนัททิว
เดี๋ยวคอยดูได้เดี๋ยวคอยดูได้
เออ
ตัวจริงเสียงจริงแน่นอน
มาตัวเป็นๆอ่า
เออ
แน่นอน
ตรงนี้นะคะค่ะเรียกได้ว่าแฟนคลับล้นหลามขนาดนี้
ครับผม
ครับ
รวมถึงผลงานต่างๆนะคะก็ออกมาสู่สายตาประชาชนมากมายเนาะคุณต้นนะคะท้ายสุดนี้อยากฝากอะไรเอ่ย
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่วันนี้มา ร่วมสนุกกันนะครับมายืนฟังมาร้องเพลงกันแล้วก็มาคลายเครียดด้วยกันนะฮะช่วงนี้อ่าสังคมเครียดแล้วครับก็อยากให้ชีวิตเราเครียดไปด้วยแล้วกันนะครับมีความสุขมากๆแล้วกันครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณต้นมากครับผมปรบมือ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ให้กับต้นด้วย ขอบคุณมากเยี่ยมมากนี่ในมือเรายังมี สี่พัน แจกนะใครอยากได้แจกป่ะ
ถ้าอย่างนั้นแจกเลยละกันก่อนจะกลับบ้านไปนะ
แจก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  ครับอ่ามา
ไม่ต้องเป็นแฟนคลับคุณต้นก็ได้นะคะใครที่บอกว่าอยากดูแลสุขภาพนะคะกับในส่วนของ
เชิญจ้ะ
SparSha Slimming Center ฉลองครบรอบ